ไม่มา
ไม่มา งั้นเดี๋ยวร้องอีกเพลงหนึ่ง
เพลงไว้นี่ร้องเอาใจแม่เขาเลยนี่
ได้ได้เอาเพลงนี้เลย
แฟนคลับแฟนคลับเก่าของเฉลิมชัยขวัญใจเลยกูจำได้
จริงเหรอ
ต้องร้องของเฉลิมชัยเขา
เพลงอะไรอ่ะ
เอาไม่เคยฟังเลยเนี่ย
สักท่อนหนึ่งสิ
ต้องให้สอนอีกแล้ว
อ่ะอ่ะ
รักมาก่อนใคร ช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนถึงจะไปขอเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหน จะบินไปไหน
ให้เหลิมจะบิน เอาไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เอาที่มึงถนัดเลย
ไม่ได้มาถึงร้องนะเต้นแบบนี้ไม่ได้
ฮะ อ่ะแม่ร้องเองเลย
เอา
แม่ร้องเองเลย
ตรงอย่างแบดได้ป่ะเอาเพลงนี้ดีกว่าเผื่อจะใช่เพลงเร็วเออคอยดูพ่อด้วยนะ
เพลงอะไรเพื่อจะใช่ เออไม่ต้องห่วง
ถ้ามาบอกเลยนะ
เต้นท่าเฉลิมชัยด้วย
ไม่เชื่อ
เอ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย อาจจะบินเหมือนกูหรอก เอาธรรมดาพอเพื่อน
ไม่เชื่อหรอกอย่าบอกว่าใจโสดสวยไปหมดงามไปหมดอย่างนี้กี่หมื่นคนตามกดไลค์กี่แสนคนตามไอจี
ตายแล้ว พ่อยังไม่มา
แต่ที่ยอมคุยด้วยโดยดีก็เพื่อจะมีวิธีรักกันก็ช่างเหอะเคยเจอและความเจ็บ ตามคอนเซ็ปต์ก็เธอเจ็บอย่างนั้น หากจะเจ็บอีกคน จะโดนอีกทีไม่ว่ากัน ขอเป็นแค่หนึ่งในล้านที่ฝันจะเป็นแฟนเธอ เพื่อจะใช่เพื่อจะเป็นตัวจริงเพื่อฟรุ้งฟริ้งเพื่อจะยอมทิ้งมาเป็นตัวเลือกสำรองของใจเธออยากได้เบอร์อยากจะขอไอดีไลน์ก็ช่างเหอะเคยเจอหัวใจหวั่นถึงแอบสั่นก็ยังหมั่นกดไลค์อยากรอฟังความเห็น คอมเมนต์ที่มาจากใจ หน้าท้อแต่ก็ยิ้มไว้ เพื่อจะใช่คนที่เธอรอ
พ่อมาแล้ว
ฮะ ไม่เชื่อหรอกอย่าบอกว่าใจโสด
พ่อมา
ไม่เชื่อหรอกอย่าบอกว่าใจโสด
พ่อมา
ไม่เชื่อหรอกอย่าบอกว่าใจโสด
ช่างแม่ง
ไอ้ดิน
สวยไปหมดนะ
พบกับพระเอกมนต์เสกครับพี่
พ่อ
ไม่บอก
น้องรับบทเป็นพ่อ
ไม่บอกว่าพ่อมาแล้ว
กูบอกไปแล้วมึงก็ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกอยู่นั่นน่ะ
รับบทเป็นลุง
ร้องเพลงอยู่
ร้องเพลงอะไรเขามาแล้ว
ไม่ทันแล้วเนี่ย
ผมยืนใจหาย
พ่อ
หัวใจห่วงหา
สวัสดีจ้ะพ่อ
ไอ้หลวงศักดา
ไม่ชอบหรอก
ยืนดู
ไม่ชอบหรอกพ่อ
เขาไม่ชอบฟังเพลงเขาจะไปชอบเต้นได้ยังไงเล่า
กูเห็นพ่อยืนขำอยู่ข้างฉาก
เขาเพิ่งมาจะมาเห็นได้ยังไงเรา
ไม่ชอบหรอกพ่อ จะเปลี่ยนท่าใหม่ก็ได้
อะไรก็มึงเนี่ย
เฮ้ย
ผมยืนใจหายหัวใจห่วงหา ไอ้หลวงศักดา มองดู ลูกสาวได้ดีไปมีคู่แต่ลูกชายยังอยู่ไม่ขยื่นใจพ่อป่วยไข้ลูกไม่เข้มแข็งพ่อเอ๋ยเจ้าไม่แกร่งไม่เก่ง พ่อนึกอับอายลูกชายเราเองกลัวถูกข่มเหงตายเกลื่อน มีแต่ข้อแม้มึงแย่มากไม่ฟังพ่อตัก คอยเตือน
พ่อสวัสดีจ้ะ กลับมาร้อนๆเหนื่อยๆพ่อกินข้าวกันเลยดีทำกับข้าวให้พ่อเรียบร้อยแล้วครับพ่อ
ได้ ไม่ชอบเหรอรักมาห้าปีอ่ะ
ไม่ชอบ
เปลี่ยนเพลงใหม่ก็ได้
เพลงอะไร
พี่เอาหัวใจ
โอ้
อะทำไมล่ะ
มึงได้ทุกเพลงเลยไงเนี่ยของเขาเนี่ย
ทำไมเนี่ยเครื่องอะไรเหลิมนักหนาเนี่ย
พี่เหลิม
ครับ
อยู่เฉยๆเลยไอ้ดิน
อยากให้สบายใจอ่ะ
มึงทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
ครับพ่อ
พ่อยายคนนี้เอากล้องลงแล้ว
โอ้ย
ซื้อโทรศัพท์มาใหม่ถ่ายทั้งคืนเลยพ่อ มึงก็แซวเขาจัง
เขาเก็บความทรงจำเอาไว้เออ
เออ
เก็บความทรงจำ
เขาชอบดูก็เลยถ่ายไว้ดูไง
ใช่
เออ
เอารูปผมขึ้นหน้าจอด้วยนะแฟนคลับผมนะ
เหรอ
นั่นน่ะเหรอ
อ้าวก็ถูกแล้วไง
แต่ก่อนจะเข้าบ้านต้องเปลี่ยนเป็นรูปผัวตลอด ไม่งั้นเอาเดี๋ยวผัวชื่อโทรศัพท์ให้ผัวยืด
เขาให้เกียรติสามีเขา
เออ
เออ
เหมือนเองไงกลับบ้านก็ต้องเปลี่ยนเป็นรูปเมียรูปลูกตลอด
ใช่
เออ
ปกติปุ๊บขึ้นรูปคน ขึ้นแต่รูปเมียรูปลูกตลอดครับ
พ่อเหนื่อยหรือเปล่ากินข้าวเลยเรียบร้อย
กูไม่กิน
เอากับข้าวไปให้พ่อดู
ทำไมล่ะ
ไอ้ดิน กูบอกให้เวลาว่างๆเนี่ยให้มึงซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนไม่ใช่มึงมาร้องเพลงแบบนี้กูไม่ชอบ
ก็มัน
โอ้พ่อ
มันไม่ชอบตีลานฟันแทงนะมันเป็นอย่างนี้ก็ดีแล้วนี่
ใช่
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องตีรันฟันแทงหรอกเว้ยการ
พ่อได้